เก็บไว้ให้เรียบร้อย อย่าคุยลงมาโลก เก็บไว้ให้เรียบร้อยเร็วเก็บไว้ให้หมดเลย ทุกชิ้นนั่นตุ๊กตาด้วยใส่ใส่ให้หมดเลยในชั้นนั้น
ติดอะไรเหรอ
ใช่
ยังไม่เอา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 
อันนั้นนี่มีเลยนั้น ไปเรื่องเอิร์ธลาวนี่นี่นี่น้องเลือกเลือกสองชิ้นเลยเก็บให้หมดเร็ว น้อง เร็วน้องเร็ว น้องบิดมีครับน้องบิดมีทำได้เลยลูกเร็วมามาม่าเราน้องมีกินนุ่มมาม่าอยู่นี่เร็วกินมัมมัมอยู่นี่เร็ว เร็ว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 สองชิ้นเร็ว น้องบิดมีสู้สู้น้องบิดมีสู้ตาย น้องบิดมีไว้ลายสู้ตายสู้สู้ อ๋อไหนเลยไหนเลย นี่นี่ที่อยู่บนขอบสีเหลืองนั่นเลยอะไรเลยนั่นอ่าเก็บ โอเคตบมือก่อน เก่งไหม เก่งมากไหม
มาก